สวัสดียามเช้าจ้า Good morning everybody เบยมาแบบฝรั่งเลย เออสวัสดียามเช้าทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ร้าน อยู่ร้านอยู่ร้านนะจ๊ะ วันนี้วันทำงาน วันนี้วันพุธแล้ว มาทักทายพี่น้องยามมื้อเช้านะจ๊ะ ของกะมีเยอะแยะ ลูกค้ากะทยอยมาเรื่อยๆกำลังเลือกกำลังเลือกเดี๋ยวขายของสักครู่พี่น้องอันนี้กำลังหั่นอ่าลูกค้ามา มาเด้อมาเหมาเด้อผู้ใดสิเหมาก็เหมาเด้อเหลือซ้ำนี่เด้อเหลือขนมปังขนมเหลือกล้วยเหลือส้มเหลือ อย่างละนิดละหน่อยละมุดอร่อยมากส้มอร่อยมากขนมปังนะจ๊ะฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
อ่ะ
<laughs> มื้อนี้ก็ทักทายยามมื้อเช้าพี่น้อง สดชื่นแจ่มใสกันทุกคู่ทุกคนจ้ะ วันพุธ ช่วงนี้พนักงานก็น้อยๆลงนะคะ เขาก็เริ่มปลดปลด subcontract เอิ้นว่า subcontract เนาะเขาก็เริ่มปลดออกเพิ่มบ่ได้บ่ได้ปลดออกเอิ้นหมดสัญญาจ้างนะคะ ไม่ได้ต่อสัญญาก็จะเหลือแต่พนักงาน พนักงานก็น้อยนะคะช่วงนี้ ขายของกะพอถูๆไถๆไปนะคะครับ มันเป็นแบบอีลูป เป็นอีลูป เป็นสกูป ขึ้นๆลงๆ ช่วงที่บูมก็คือคนหลายบูมเลย ขายบ่ทัน ช่วงที่น้อยก็คือน้อยเลย มันมันก็แล้วแต่งานจ้ะ กินหยังน้อมื้อนี้น้อ
ซื้อของให้ลูกน้องมันเมื่อวานถือเลข
โอ้ยนี่ล่ะก็บ่บอกนำก็บ่บอกกันเห็นกันอยู่ซุมื้อก็ได้โพดเนาะ
โอ้ คือหมานแท้น้อ
บ่แล้วบ่
<laughs>
อันนี้ทำไมมีแต่ซ้ำๆเลย
เออมันบ่สวยจ้าเอื้อยมันมันบ่มีมานำไปตลาดแล้วมันบ่ได้มาแต่ก็บ่บอกกันเนาะย่างผ่านกันกายกันซุมื้อ
ถูกตัวใดล่ะเอื้อย
ตัวใดล่ะ
เก้าสามสามเก้า
อื
เอ้ยเป๊ะๆตรงๆเนาะก็คือสิพันคูณพันติเนาะ
ม
โอ้ย
ลอตเตอรี่อิหยังสิมีพันคูณพันนี่ก็ได้
เอาบ่
บ่ ได้เลยนะลอตเตอรี่ซื้อจักใบวะ
ถือเสือซะบ่
เก้ากับแปดเป็นจักใบวะสิบเจ็ดใบ
สิบเจ็ด
เออ
ว่าถือจักตัว
เอาบ่โอ้ยว่าแต่แม่นถือกับว่าแม่นกันแล้วสิว่าปากอ่อนซ้อนแท้
สิบเจ็ดใบโอ้
เออ
ได้มาได้สายสันเก้าสามสามเก้า
โอ้ยจุดถูกใดก็เลยซื้อ
เออมีแต่คนยูทูบได้เนาะ
โอ้เอ้ยมันหมักหมานอยู่ตัวนี้ พี่วีถือบ่เนาะ
ทีวีกับถือแต่บ่รู้ที่วีถือตัวไหนเด้อ
แน
พี่พี่เมื่อวานถามเพิ่นบอกข่อยว่าเจ็ดอิหยังดอกเจ็ดสี่
มันหลายโตเนาะคือว่าล่ะเขาก็บ่ได้บอกเบิดซุโต
เนาะ
คาราบาวคาราบาวสามพอเอาถุงมาพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้
โอเคโอ้น่ารักที่สุดเลย
อันนี้ใส่ถุงบ่
ใส่อยู่ใส่แล้วเนี่ย
นมกับวิตานมมันนั่นพี่น้อง
มีแต่ซ้ำนี่มีแค่ซ้ำนี่
โอเคได้อยู่ปลายเนาะ
เออ
โอ้ยก็สิกินไหนบ่เดี๋ยวได้ไปเอาน้องนานถุงเด้อเดี๋ยว
จ้าร้านนั้นมันจะมีตัวเลือกหลายอยู่ดีตัวเลือกน้อย
โอเคได้ได้ สี่บวกสามเป็นเจ็ดอ่าเอาไปกินกับเนี่ย
พี่กับบักแอปเปิลแล้ว
<laughs>
เอาเถอะมันสมแหม
นี่แหละพี่น้อง พนักงานถ้าแม่นว่าถูกเลข เขาสิซื้อเขาสิซื้อเขาหยังเขาสิซื้ออั่นซื้อเลี้ยงกันจั่งซี้ล่ะ มินิมาร์ทนี่ขายดีเลย วันหวยออกนี่ซื้อนมก็เลี้ยงหมู่กันนี่แหละผู้ละสิบยี่สิบกล่องสิบกล่องลางเทื่อแต่กี้พิงขายมินิมาร์ทเขาเหมาเทื่อละสิบกล่องพู้นเดะสิบกล่องสิบห้ากล่องขนมสิเหมาเป็นแถบเป็นแถบไปเลยเขาเจ้าซื้อเลี้ยงกันยามถูกเลขยามบ่ถูกก็หงอยหงอยพู้นแหล้ว มาเด้อมื้อนี้ผู้ใดถูกเลขก็มาเหมาอั่นผลไม้ข้อยแหน่เด้อ <laughs> เอออันนี้คือเพลงสัญญาณให้พนักงานแบบว่า
เตรียมตัว
เตรียมตัวที่จะเข้างานนะจ๊ะ
ผู้ใดนั่งอยู่กับลูก
ผู้ใดยังอยู่ก็ฟ้าวลุกเด้อนี่ก็สิทอนขนมแล้วนี่
เดี๋ยวก็จะมีเหตุมาก็สิโอ๊ย
แต่ว่าก็ยังมีพวกไดเวอร์ได้หยังก็มาซื้อถ้ารอบเช้าขายบ่ทันหมดก็ไว้ขายรอบเที่ยงถ้ารอบเที่ยงบ่ทันหมดอีกก็
กินเอง
กินเองค่ะ <laughs> ลางเทื่อก็บ่กินเด้พี่น้องมันบ่คิดอยากแหมมันมีมันก็บ่เอ้ยมันสิเหี่ยเด้อยี่สิบกล่องแซนด์วิชก็สิบห้าบาทแซนด์วิชโซนาแน่เฒ่านี่แซนด์วิชเหลือสองหน้านะจ๊ะพริกเผาหมูหยองแล้วก็เป็นหน้าอิหยังสังขยาบ่
สังขยา
ปกติมันเมียนอิหยังก็สลัดโบราณน้องคนนั้นมาลูกชิ้นไปหรือยัง
ยัง
พนักงานสั่งลูกชิ้นทอดไว้ให้แยกน้ำจิ้มให้ไม่เอาผักนะจ๊ะลูกชิ้นมื้อเช้าลูกชิ้นก็ขายดีอยู่มันผู้นั้นผู้นี้จับก็โคลงโคงเคงกันไปกำลังจัดเรียงสถานที่เพื่อที่เตรียมขึ้นขนมหวานเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันขึ้นขนมหวานของน้องแก้มก้นนะจ๊ะ <laughs> กล้วยกับลูกละสิบบาทพี่น้องแซ่บได้หอมอยู่ตลาดมีหยังพอขายได้ก็สรรหาแนวมาขายแหละพี่น้องเอ้ย รอพนักงาน อันนี้คือเขาจองไว้ ใส่ถุงเดี๋ยวมาเอานะคะ จองไว้ นี่พนักงานเสื้อม่วงเสื้อฟ้าเสื้อเขียวเนี่ยเขาเจ้าก็สิเบิดสัญญาจ้างสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้อง อันเสื้อเขียวๆแบบนั้นก็คือเป็นพนักงานกะ อืมกะ อันนี้คือเครื่องขนมหวานนะจ๊ะวันนี้มันก็แล้วแต่ว่าวันไหนจะขึ้นเครื่องอะไร วันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนั้นคือเม็ดแมงลักนะจ๊ะ
แมงลัก น้ำมันมือไก่
เม็ดแมงลัก นี่เป็นถั่วแดง ถั่วแดงเราต้มเองนะ ถั่วแดง อันนี้เครื่องขนมหวานเครื่องน้ำกะทิพี่น้อง วันนี้ขึ้นอะไรบ้าง นี่เป็นวุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าวเทจ้วกลงไป อันนี้เป็นเฉาก๊วย เฉาก๊วย เฉาก๊วยนี่เราก็หั่นเองกับมือนะคะ <laughs> แต่ซื้อเขา เฉาก๊วยร้านเราบอกได้เลยว่าหนึบหนึบ หนึบหนึบหอมหอม อร่อยมากบอกเลย นี่
ไม่ใช่ฟู้ดสลัดหรือจะพูดไปเลยดีวะ
ลอดช่องก็ได้
เออเราชอบดีกว่า
เออเพราะว่ามันนี่ นี่พี่น้อง มันมีหกถ้วย ขึ้นเบิดสุดถ้วยบ่ได้ ก็วนเวียนกันไปมันจะเขาจังบ่เบื่อลางเทื่อก็มีแบบว่ามันเชื่อมมันหยังไง นี่ลอดช่องหอมหอม เนี่ย เทบึบลง หอมใบเตยแห้งลอดช่อง ลอดช่องเราใช้เป็นลอดช่องตัวอ้วนนะจ๊ะ อีกหนึ่งอันก็จะเป็นขนมปัง ตัวขายดีของเรา ขนมปังเราใช้ของอะไรรู้ไหมจ๊ะ นี่จ้ะ ของแอโร่
ใส่หัวฟ้า บอกใจว่าฟ้าแบบมันอ่อนเนาะ นิ่ม
หอมหอมหอมนม ผลไม้ของเราก็เยอะแยะมากมายนะจ๊ะ นี่แช่ไว้ก่อน จนเที่ยงใกล้จะขายเราถึงจะเอาไป แช่ตู้ข้างนอกนู่นนะฮะ สับปะรด แคนตาลูป มะละกอ แตงโม อันนี้ของเครื่องดื่มฝั่งนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันมีตู้แช่แค่นี้
เรียบเลย
เสร็จแล้ว อันมองบางว่านนะก็สิขึ้นสาคูข้าวโพดจ้าเหมือนเป็นเมนูสาคูข้าวโพด เมนูสำเร็จ วนเวียนกันไป อันนี้น้ำแดง น้ำแดงกับกะทิอยู่ข้างในนะจ๊ะ อืมมึงเนี่ย พี่น้องเสียเอาอย่างแน่บอกมาบอกมา
โอเค
โอเค